มันห้ามเกินสามสิบนาทีนะนี่
นี่เหรอ
นี่ตัดต่อ
อ๋อเขาก็ไม่เคยเกินนะเขาก็
มันไม่
ทำง่ายๆไง ห้ามเกิน
ไม่รู้มันเลอร์เพราะว่าก่อนหน้านี้มันหยุดแค่นั้นเลยแล้วค่อยไปตรวจซ้ำเติมอีก มันก็เลยเป็นการสามสิบสอง
คลิปจะกี่นาที
สามสิบนาที มั้ง
มันระยะทางมันเดินทางมันช้าไง แซ่บ โอ้ให้แดงฟางๆเลยจะได้เก็บนะ
เดี๋ยว
เขาจะถ่ายลงตัดลงนี่แหละ แดงไปแดงเก็บเออมีมีอยู่ เก็บช้า
ไปสิค่ะ เดี๋ยวครับ นี่นะครับก็คือ สวนสตรอเบอรี่ครับที่เออ
ส่วนแม่ป๊อก nangnaree เอง ตามมาเลยจ้าเด็กๆ
Let's go นี่
มีแค่นี้เลย
นี่ครับ
หาเลยนะแก้มคิดว่าเป็นส่วนของเราเอง
ว้าว
พี่น้อยซุกกอ เออ
ไปครับไปหากันเลยครับ
ประหัน
อันนี้ก็คือ
เก็บภูมิเก็บภูมิมาเก็บ
สระ มาเก็บมาพี่ นี่ก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ สร้างมาหกแสนห้าครับ กระโดดลงไปเล่นก็ได้ครับแต่ผมกลัวปิงครับ นี่ครับ
ความจริงบอกเอาไว้ไอ้ป๊อกมันเสียเอาไว้
คุณพ่อครับเหมือนน้ำนี่มันตื้นนะครับ
แหลกมันน้อยมันส้ม
โอ้ ตรงนี้ต้องเดินระวังหน่อยนะครับ
เขาเก็บไปแล้วพี่กัน
มาเก็บเช้าๆดีกว่ามั้ง
ป๊อกเขาเก็บไป
พรุ่งนี้เช้ามาใหม่ปะ
นี่เช้ามาใหม่
นี่เราเก็บถึงเช้า
เจ้าบอกป๊อกไว้กะ
ยังไงยังไงได้แก็บหนึ่งแล้ว
บอกป๊อกก็บ่ต้องเก็บอีกกะ
จะเอาป๊อกป๊อกห้าเลยเด้อ เก็บกี่โมงบู
มามันเจ้านะมันเย็นดิ
นี่ แม่ป๊อกไม่เห็นมันซ่อนอยู่ในนี้ ดูแดงเลย เด็กๆไปหาเลยมันหลับตาแม่ป๊อก
กี่โมง
ไหนนะ
ดู มาเก็บกินบ่
นี่ครับ
กิน
อันนี้ก็คือ
เอาเลยมาเก็บกินเลย
เดี๋ยวก่อนเก็บเก็บเก็บ
สตรอเบอรี่สำเร็จรูปนะครับ
เก็บเข้าไปดูนี่
สตรอเบอรี่สำเร็จรูปจะเส้นยาวๆนะครับกินได้นะครับ
อืม ถ้าพี่กันกินให้ดูพี่กันบอกกินได้
อ้าเปรี้ยว
กินให้ดู
กินเลย
เขาเรียกบัฟฟาโลกินฟางไง
กินเลย
ไอ้อย่าเด็ดไปเลยเดี๋ยวไอ้ต้องเด็ดแกนแดงๆเลย
อร่อยเกินครับ
นี่เจออีกแล้ว แดงขนาดเลยเนี่ย
อืมหอมมาก
มาเก็บกินบ่
นี่ก็
โอ้น่าเสียดายเรามาตอนเที่ยงแล้วเขาเก็บไปแล้วเนี่ย แดดร้อนด้วย มาเก็บเนี่ยมาเก็บเอา เย่เดี๋ยวแม่ไว้นี่ เดี๋ยวแม่จะบอกมาเก็บบึง อุ้ยพ่อเห็นแล้วแก่นหนึ่งมาเก็บเก็บเร็ว เย่
เย้ได้แล้วครับ
ฮะ
พ่อ
โอ้ห้ามเก็บลูกเก็บอันแดงๆน้องเอามาเก็บมาเก็บเก็บแบบนี่นี่เจอของจริงพ่ออยู่นี่เก็บเก็บเลยนี่
เอาแดงๆครับ
ให้
นี่นี่นี่แกนแดงนี่ดูนี่ดู นี่ดูนี่ดู
อืม
เด็ดมาโมเมนต์แกนนั้นจุดแกนหนึ่งลุมให้
คือแล้วแม่
นี่เนาะ
เดี๋ยวมันจะบอกลูกเจ้า
เอาแกนสุกๆเด้อ
โอ้แดดร้อน
น้อยอยู่นะแดดร้อนร้อนนะดิ
ไม่เห็นร้อนเลยเนาะแก้มเนาะ
มันเย็นๆครับ
แก้มกินก่อน ร้อนร้อนธรรมดา ไปส้ม
เมื่อกี้นะครับผมเจอแล้วครับแต่ไม่ไม่ให้เด็ดนะครับ
พอเจอแก่นหนึ่งแดงๆนู่นนะลี นี่ดูมือพ่อพี่จะไปเก็บเลยเห็นไหม
เฮ้ยเจอแล้ว
ข้ามฝั่งข้ามเลนไปกระโดดข้ามไปเออ
ฝั่งนี้เขาสูบน้ำเด้อไม่ต้องไปเละตุ้มเป๊ะ
มันก็เจอแล้วแต่มันลูกเล็กอ่ะ
นู่นพี่กันดูพ่อนี่
ลูกบดีเลย
ดูมือ นู่นนู่นนู่น นั่นแหละแดงไหม
อันนี้
แดงไหมลูก
ยังครับเรนิดเดียว
อืม
นี่นะครับก็คือสตรอเบอรี่ที่
กินได้ไหมลูก
หวานที่สุดในโลกนะครับ
กรอบไหม
ไม่มีความหวานเลยครับเปรี้ยวมากครับ
นู่นลูกหนึ่งลูกใหญ่มากเลย
น่าจะอร่อยนะครับ
กินได้ไหม
เดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ มันไม่เต็มคำครับ โอ้นี่ไงครับเจอแล้วครับ กินไหมครับ
พี่กันกินเลยครับ
อืม เปรี้ยวนิดๆครับหวานมาก
กรอบสตรอรี่ใหม่ๆจะกรอบมากกว่านะซื้อเขาไม่กรอบนะเหนียว
ครับ มันแล้วแต่สีครับถ้าสีแบบ ขาวๆครับมันจะกรอบครับ ถ้าสีแดงแบบแดงแบบแดงเลยครับ
อืม
มันจะนุ่มครับ
เก็บตกไหม เก็บจากที่บอกว่าเก็บหาเอา
ดูไม่ใช่สตรอเบอรี่ไก่แก่ดิ
โอ้ย นั่นน่ะเก็บเอาสตรอเบอรี่ใส่แกงมาเก็บนึกว่าเป็นน้ำมาเก็บปากกาจับมาเก็บเป็นน้ำเดี๋ยวเก็บกินได้ละกากินละวันนี้ <laughs> การเป็นยำไส้ไฟแบบไปดูส้มบ่ ไป อ่าน้องแก้มภารกิจเก็บสตรอเบอรี่เราจบแล้ว เราไปหากินอะไรในเมืองดีกว่า ภารกิจ เก็บสตรอเบอรี่ของเราล้มเหลวเพราะว่ามาสาย มัวทำกับข้าวให้พี่แป้งทาน
มันเท่าไหร่แต่อันนั้นสุกมากเลยนะครับผมมีใครเก็บ
ไม่บอกเก็บ
ร้อนมากเลย
มัวทำกับข้าวให้พี่แป้งทานภารกิจเราเลยล้มเหลวเพราะว่าแม่ป๊อกเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วอ๋อดูดอกทานตะวันแม่ป๊อกออกแล้วอ่ะของเรากำลังจีดอกนะ
อะไรบ้างครับ สวย
โอเคมาเก็บชิมเลยครับอร่อยไหมครับ ทีแรกน้องประกาศจับน้องเป็นน้ำ
อร่อยเกินใช่ไหมครับขอชิมหน่อยครับ
<laughs>
โอเคนะ
เอาละลูกกันแหละ
อ่า
เออ
นี่นกแก้วใส่น้ำส่วนตัว
ไป แป๊บเดียวเข้าอัน
อีบอลีมีอันนี้มีเตี้ย
เด็กๆไปกินอันนี้เนาะ กินอะไรดี
สตรอเบอรี่อี
สบาย
บัว
บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดูก่อนหาดูก่อน
ไปกินอันนี้ดีกว่าเคเอฟ ซี ไม่ใช่ เค เอฟซี
ก๋วยเตี๋ยว
เบื่อแล้วไปกิน
อันนี้
อ่ะใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวยกมือขึ้น
อันนี้สตรอเบอรี่มีอีบอก
ใครอยากกินบิงซูยกมือขึ้น โอเคงั้นไปกินบิงซูกันไป
สตรอเบอรี่อีบอก
ไปครับ เสียบครับ เสียบครับมาเก็บ
คนมาเห็นในน้ำลายไล่ตามมาให้กินอะไร
แซ่บเปล่า
แต่เปล่าบิงซูปิดนะครับเด็กๆตอนนี้มาเก็บกำลังจะไปช้อปปิ้งที่ร้านพี่ออโต้ เก็บไปซื้อของเล่นโดยแกมจะซื้อเสื้อผ้า
ร้านสวยมากเลยอะแม่ ไม่เห็นอะไร
ไหนชุดไหนสวยลูก ไหน
ไปเข้ามาเลย
อ๋อ
อะไร
ชุดนี้สวยกะ
วะ
เออน้องแก้มใส่ได้กะแม่แม่จะเอาชุดสีแดงเนี่ยแก้ม
อะไร อะอะไร
เคน
แต่มันจะ
จะไป
โซ
ใหญ่ไปก่อนแม่
เลยถ้าทางเขาละ
ฮะ เอาถอดรองเท้ามาเก็บเข้าไปเลยมาเก็บกำลังจะไปซื้อของเล่นเร็วเร็วเร็วกันท้ายแม่กันจับให้แม่ เร็ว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  แม่จะขอดูอันชุดอันนี้เลยกะแม่สีแดงตั้งนอกนะ อันเคนโซสีแดงตั้งนอกพี่กันอย่าฮุบไปฮุบมาพี่กันหายแต่แม่ พี่กันไปดูน้องนู่น ดูน้อง
อุ้ย แค่จะดู
มาเก็บห้องเล่นมาเก็บหมี่ไง มาเก็บหมี่
คือการอยู่ในก่อน
พี่กันไม่ไว้ไม่ไว้ใจพี่กันถ่ายคลิปเลย นี่ไงมาเก็บ
ไหน แม่อันที่บางลา
ว้าวแบ่งร่างนี้ก็มี นกตัวนี้กะ เจ้า
ลีแปลงร่างมันบันไดอ่ะ
ตกทางไหน แปลงร่าง ถามยายนี่แปลงร่างมีอันไหนบ้างครับ ชุดตะไดเนี่ยไหม
แปลงร่างอันไหนดี
สวย
แปลงร่างอัน ไหน
หืม
แปลงร่าง
ไอเลือกเอาเลยแปลงร่าง แม่ก็เมาได้อันเสื้อผ้า เดี๋ยวเอาไปให้กัน เก็บแปลงร่าง
นี่กันไม่รับรับพอกันเนาะ ตรงย้ายเป็นเงินเนาะ แค่กระจายนะเนาะเนาะ
มันเป็นยังต่อ
สวยอ่ะ
มาเก็บมาดูดิแปลงร่างเขามาเก็บดูไหน
ชอบมีคน
น้ำเก็บ
นี่แหละร้านพีออโต้นี่แหละ
ทำไมเมื่อกี้ต้องแหวกกันครับ
มาเก็บมีปั่นลงไป
ข้าบลี
ครับ
ลำเพียงลีคอน
ก็อันนี้แหละร้านพีออโต้
มาแดงหลา
มันมีหลายแบบนะน้องเดือดเหลืองนี่กับใจนะนี่แปลงร่างนี่
ให้ดีๆเลย
นี่กับใจหมด
มันเป็นเลขบอก
อ่ะ
อืม
แปลงร่าง ตีตัวใหญ่ๆนี่ก็ได้
ซื้อเนี่ย จากตัวใหญ่โนจะไปจี
เออมดนะลูกที่เป็นกู้กันนั่นนะ
เออหมดละ
มดเหลือแต่เนี่ยละ เตเต นี่โก้แปลงร่างให้หมด
แค่เห็นเหมือนจะมีเยอะกว่านี้นะ
การไทยตรงนี้
หมดละ
หมดอ่ะการไทยลองกัน
หน้าเมื่อกี้
ไปเจออันทุกใจ ไปเจอทุกใจมาเก็บ
อืม
กันเนาะกันปิดก่อนเดี๋ยวมาเก็บไปให้
แปลงร่าง
เฮ้ยซื้อแปลงร่าง
แม่ชุดนี้ไม่ดู
ไหนไหนไหน
สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองด้วยนะ
เออแต่แม่ใส่มันจะพองๆเหมือนคุมท้องกะ
เนี่ยแม่
นั่นแหละ
ไหน สวยนะ
ก็สวยแม่ใส่มันจะพอง
อันเนี้ยอันเนี้ยจะสวยแม่ ชุดกันหนาวของพี่กัน
หรอ อันงั้นมาเก็บกันปิดกัน งั้นมามาเก็บไป โอ้ขึ้นสมองแค่ การถ่ายคลิปไม่ดีเลย
ที่ไหน
ถ่ายก็จ่อกันใกล้ชิดเกิน โอ้ยตายละสมองสมอง ร้านนี้ก็ปิด
แม่จ้าแม่
ร้านนี้ก็ปิด
เปิดอะไรปิดเยอะจังอ่ะ
ปิดทุกร้านเลยลูก น้ำแห้งแล้วยังไม่แห้งเลยเนี่ย
อืม
ทางนู้นแห้งจัง เดี๋ยวนี้นะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงวันงานอ่ะเนี่ยดอนซาวตรงดอนกลางเนี่ยเขาจะจัดงานช่วงสงกรานต์อ่ะตอนน้ำแห้งๆอ่ะ
จะพูดต่อคลิปได้ไง
ช่วงสงกรานต์เนอะกลางดอนนั้นระวัง ห้วยทรายกับเสียงข้องเพื่อจะจัดงานรวมกัน เข้าห้องมาดอนสาว อันนี้คือท้าผ้าทาน บ้านบนตาเศร้าหลาวก็อยู่ทางพูนทางขวามือพุ่น
มีตาสองเรา
นี่เด็กอย่าเล่น คอมพิวเตอร์ตลอดเวลาได้ไหมลูก
แล้ว
เรามาเก็บเลยไหม
อยากเล่นตัวนี้จังเลย
หืม
อยากเล่นของเนี่ย
เล่นฮอนแต่ตอนแรงก่อนไอ้เอ้าเนี่ย
กินอะไรสรุป
นี่บ่ฮู้เลย
ไปโลตัส
ไปโลตัสกันนั่นแหละ
ครับ
กินอะไรในโลตัสล่ะ ร้านเลี้ยงรุ่นเหรอเป็นที่ฮิตวัยรุ่นใหม่
เอาไหมครับแล้วบ่มีไม้ไผ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ที่เป็นทางเดิน
ตอนนั้นอันนี้ก็นำขึ้นเพิ่งเลยเอาออกหรอก
พอน้ำลงเขาก็ใส่ใหม่น้ำขึ้นเขาก็เอาออก
มื้อนึงละมื้อนึงเพิ่นก็จะเริ่มเฮ็ดละพอเริ่มเข้าหน้าท่องเที่ยวละ
พิพิธภัณฑ์ปลาแม่น้ำจืด
อียะ
อืม
ดูสบายดีเชียงของเนาะฮะเมื่อกี้ เขาทำป้ายให้ถ่ายรูปอะ เออเขามากินอาหารนู่นดีบดีนะพ่อแหละ
อืม
โอ
นี่นะ
้แบบ
เนาะ นี่บอกร้านนี่ล่ะ
รถเครื่อง
มากินตามวันนี้เขาเปิด
นี่จ้ะ
เปอร์
เพลงสิ
กาขึ้นหม้อเก่าอ่ะ
ก็กินได้คิด
ช็อปเปอร์สองเครื่องนินจาหนึ่งเครื่อง
ก็กินมั่งไม่กินมั่ง ช่วงนี้คนท่องเที่ยวเยอะกินรอนะ
แล้วบิ๊กไบค์หนึ่งเครื่อง
นี่คือท้าถั่วงอก
ว่าอยากไอ้ที่เรา จังเลย
โอ้ยอันไหนก็ยักใดหมดมึงเนาะมึงเนาะ <laughs> ตุ๊กตาซูชิ โอ้ยอันไหนก็ยักใดหมด วันเกิดน้องแกแม่กำลังซื้อตุ๊กตาเฮ้ออยู่
เนี่ยรถอยู่ได้อะ
ผมมาเก็บไปเลือกไหม
ไม่แปลงร่างนะ
หุ่นอยู่ซองล็อกหุ่นอยู่ล็อกหุ่น
ไม่รอดได้
ล็อกนี้ตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เอาแล้ว แล้วใครนะ
ตรงไปตรงไปไปตึมไกลๆตึม เอออายเขาเอาไว้ไปซื้อที่พุ่นหวาซื้อร้านที่เขาไก่ไปเมื่อวานนี้นะ เยอะแยะ
วู้ อะไร อันนี้เราก็ซื้อเจ้าตังนอยมาส่งเพื่อนเนี่ย
ครับ เนาะ แพงเนาะ
ว้าวอะไร คุณยนต์
สกปรก
ว้าวหุ่นยนต์หุ่นยนต์เดินไหน
อันตราย ครับครับ
ตัวนี้หุ่นยนต์เดินไหน ไปอะไร
ไหน
ไปเนี่ย
มันใส่ทานบ่สนุกหรอกมาเก็บต้องแปลงร่าง
อันไหนครับ
มีอย่าง อุ้ยมันเก็บเกาะแข่งเกาะข้าอยากได้มีอย่างเกาะแข่งเกาะข้า
อยากได้ ร้อยห้าสิบก็ได้
<laughs> ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเก้าก็ได้
ก็ได้ห้าสิบเก้าได้อยู่ น้องแก้มไปได้ตุ๊กตาไปหนึ่งตัว
ของรางวัล
อะไรจะดีใจขนาดนั้นเนอะเฮ้ย
นุ่มอ่ะแม่ตัวใหญ่ตัว
เออใหญ่กว่าที่แม่ซื้อให้เนาะ
แม่แม่
มาเก็บได้ยังแกมือดูเงียบกริบเลย
อุ้ยแกะแล้วกันแล้ว
แกะแล้ว
อุ้ย
แล้วเอากล่องไปให้เขาติดทีหลัง
เนี่ย
เนาะ
ตกแต่ง
มาเก็บได้อะไรครับ
ไดโนเสาร์
ในวันลืมจะเอาไปรีวิวบ่แม่น เออลืม
แกะก็แล้ว
ไอ้กันได้ยังเนาะเด็กๆเป็นเด็กดีแม่ฮื้อคนละหนึ่งอย่าง
ไม่อยากได้ไปตกแต่งห้องอ่ะ
ไป โอเคเด็กๆมาจบคลิปกันมาจบคลิปกันแก้ม
ป่ะ นี่เราครับที่น้องแก้มอยากได้
แม่จะปิดคลิปแล้ว โอเคพี่กัน
เจ็บเลยค่ะเล็บเท้าไม่แหลมมากเลย
แม่แม่แม่จะแม่จ๋านี่แหละว่าจะปิดคลิปแล้วทุกคน
อุ้ยส่งเก้าเก้ากัน
อ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนอย่าลืมติดตามช่อง
อย่าลืมติดตามช่องเขาเสียคิดและนาลีบองมา
<laughs> อย่าลืมกด
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย